สังเกตนะคะวันนี้วันนี้ไหวสวยผิดปกติ ตั้งใจ วันนี้ห้อยห้อยครุฑมาเลยค่ะ แล้วก็ที่จริง ไม่ ไม่อยากเขียนโพยหรอก คือ คนเราอ่ะเวลาเราทำอะไรเราตั้งใจ เราดิฉันเองเนี่ยเมื่อกี้น้องพูดว่า เอ๊ะคนถามว่าพี่คนนั้นไปไหนพี่คนนี้หายไปไหนเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ นะฮะบางคนก็อยู่ในที่ตั้งบางคนก็เตรียมพร้อม เพียงแต่ว่าภารกิจของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะของดิฉันเองเนี่ยต้องมาแน่นอนเพราะว่าต้องมาให้กำลังใจน้องๆกันมาให้กำลังใจพวกเรา การที่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุก แล้วการที่เราลุกขึ้นมาเพื่อ คัดค้าน เรื่องของคาสิโนไม่ว่าจะบนดินหรือออนไลน์ก็ตามนะคะเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ตั้งใจมากเลย อยากมาคุย คือหลายคนเนี่ยวันนี้เริ่มโพสต์นะคะว่า นายกเนี่ยเขาทำอะไร จะมีข่าวรายวันซึ่งเป็นข่าวด้านชั่วทั้งนั้นเลยตั้งแต่การแต่งกาย ตั้งแต่หลายเรื่อง ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้เอง ใช่ไหมฮะการที่ เอกอัครราชทูตของประเทศซึ่งเป็นเป็นมิตรกับประเทศไทยมายาวนาน เข้ามาพบเข้าพบหัวหน้ารัฐบาลอย่างเป็นทางการ นะคะ แล้วสิ่งที่นายกทำ ก็คือ มาแบบ กางเกงดิฉันยังดีกว่าเลย นะคะ คือการแต่งกายเนี่ยมันสะท้อนว่า คุณให้เกียรติ ประเทศนั้นหรือไม่ดิฉันกำลังพูดถึง ราชอาณาจักรภูฏาน นะคะ ซึ่งมีสายสัมพันธ์กับประเทศไทยราชวงศ์วังชุก กับราชวงศ์จักรี เป็น เหมือน ญาติพี่น้องกัน นะครับพระราชาธิบดีจิกมี่เป็นมหากษัตริย์องค์ที่ห้า แล้ว ได้ปวารณาตัวคือขอเป็นหลาน ในหลวงรัชกาลที่เก้าถ้ายังจำได้ ตอนครบหกสิบปีในหลวงครองราชย์จำได้ใช่ไหมฮะที่ยี่สิบห้าราชวงศ์ทั่วโลกเดินทางมาประเทศไทยสมัยนั้นนายกทักษิณยังเป็นนายกแล้วก็มีเหตุ จะสังเกตว่าทำไมณขณะนั้น นะคะเจ้าชายจิกมี่ยังเป็นพระมกุฎราชกุมารอยู่ทำไมถึงยืนอยู่ข้างหลังไปดูรูปใหม่นะคะหลายคนอาจไม่สังเกต ยืนอยู่ข้างหลังยืนข้างๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมในเวลานั้น ยืนในฐานะ พระญาติยืนในฐานะเป็นหลานของพระมหากษัตริย์ไทย วันนี้ตั้งใจมาคุยหลายคนนะคะแม้กระทั่งรถที่ผ่านไปอยากให้ฟังฉันมาพูดด้วยหัวใจจริงๆว่า วันนี้เขาตั้งใจ นายกแพทองธารตั้งใจ ทำลายประเทศ การแต่งกายเนี่ยเป็นเรื่องง่ายที่เราจะแต่งกายให้ถูกกาลเทศะ ไม่ว่าเราจะนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงหรือแต่งตัวที่เป็น สะท้อนความเป็นประเทศนั้นๆทั่วโลกเขาเป็นกันทุกประเทศมันจะยกเว้นนายกรัฐมนตรีไทยได้ยังไงเพราะฉะนั้น เขาจงใจค่ะ วันนี้ก็จงใจ นะคะการที่นุ่งกางเกงทรงอีเบอร์กับใส่รองเท้า แตะ กับเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งมารับเอกอัครราชทูตของราชอาณาจักรภูฏานที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นความจงใจ ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อีกต่อไปแล้วว่าเป็นแฟชั่นของเธอหรือเป็นความเบอะบะของเธอแต่เธอจงใจที่ต้องการจะ ทำลายศักดิ์ศรีของประเทศ ทำลาย อารยธรรมที่ดีงามของคนไทย และที่สำคัญคืออะไรก็ตามที่เป็นศักดิ์ศรีของประเทศเธอทำลายทุกมิติ นะคะดิฉันจะหยิบให้ดูว่า เอกอัครราชทูตของราชอาณาจักรภูฏานเมื่อเดือนที่เมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยพาพี่น้อง ญาติธรรมเรานะชาวอโศกไปเยือนภูฏานก็ไป เป็นญาติธรรมกันนะคะเราเป็นชาวพุทธ ได้เห็นนะคะว่า ภูฏานเนี่ยเขาจะให้เกียรติประเทศไทยเป็นหมายเลขหนึ่ง การแต่งกาย ของเอกอัครราชทูต ท่านจะใส่สูทก็ได้แต่เขาจะใส่ชุดประจำชาติมานะคะที่เรียกว่าชุดโกะโกะนะคะเขาเรียกโกะถ้าผู้หญิงก็จะเรียกคีล่า เป็นชุดประจำชาติเหมือนเรามีชุดไทยจิตรลดานะคะเรามีชุดไทยทั้งผู้ชายและผู้หญิงชุดพระราชนิยมสำหรับผู้ชายเห็นไหมคะเป็นคอไทย ใส่มาเต็มยศแล้วที่เต็มยศยิ่งกว่านั้นคนที่รู้จักภูฏานถึงกึ๋นอย่างดิฉัน เราจะเห็นเลยว่า ท่านเอกอัครราชทูตใส่ชุดสีดำเข้ม แล้ววิธีที่เขาจะบอกการนับถือผู้คนในประเทศนั้นๆคือการพับข้อมือขึ้นมานะคะพับคนธรรมดาจะพับอยู่แค่เท่านี้ค่ะประมาณสามนิ้ว แต่ว่าถ้าให้เกียรติของในนามประเทศเขาจะพับขึ้นมาถึงนี่และจะใช้สีขาวนะคะจะพับถึงข้อศอกประมาณคืบขึ้นมาเราได้เห็นเลยว่าทุกคนที่มาพบนายกแพทองธารพับเหมือนกันหมดและแต่งกายในด้วยผ้าที่เป็นผ้าลายประจำชาติมีลายนะคะลายประจำชาติเนี่ยเหมือนกับชุดคิวของสกอตแลนด์ลายของภูฏานก็เหมือนกันและที่สำคัญแม้แต่รองเท้าจะต้องใส่รองเท้าสีดำถุงเท้าสีดำดึงขึ้นมาถึงข้อเข่าตรงนี้นะคะแล้วไปดูได้เลยว่าดิฉันสังเกตหมดเก็บทุกเม็ดเหมือนกันว่าภูฏานมาเต็มยศมาเต็มพระเกียรติของราชวงศ์จักรีแต่นายกแพทองธารทำอะไรนะคะเธอแต่งตัวเธอจะนุ่งกางเกงก็ได้แต่งเครื่องก็ได้แต่มันสามารถทำให้ออกมามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของความเป็นดิปโลแมตนะคะในนามประเทศไทยได้แต่เธอไม่ทำแล้วสิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดเท่าที่ดิฉันเห็นมาเราได้เห็นเลยดิฉันก็เห็นปุ๊บก็โพสต์ทันทีเหมือนกันว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณมาริศยืนอยู่ข้างๆในชุดสูทสีเข้มผูกเนคไทถูกต้องถัดมาคือเลขาธิการนายกรัฐมนตรีซึ่งเคยทำงานด้วยกันดิฉันเคยเป็นคนทำ agenda setting ให้นายกทักษิณเวลาเดินทางไปต่างประเทศเวลาจะคุยกับใครคุณทักษิณต้องทำอะไรต้องวางตัวยังไงต้องเรียกคนนั้นว่ายังไงดิฉันกับคุณหมอพรหมินทร์เคยเป็นคนทำเรื่องนี้ก็ถามไปว่าท่านท่านทูตมาริศในฐานะรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศกับคุณหมอพรหมินทร์ในฐานะเลขาธิการนายกรัฐมนตรียืนอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรโดยที่ไม่บอกกล่าวให้นายกเนี่ยต้องแต่งตัวให้เป็นผู้เป็นคนเป็นสมศักดิ์ศรีของประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ ไม่เหลือแม้แต่ ศูนย์จุดห้า ติดลบนะ ไม่ใช่ด้านบวกเลยได้เห็นเลยว่านี่คือความจงใจ ของเขาไม่ว่าพ่อหรือลูกนะคะ เนี่ยเคส ต่อหน้าต่อตาของเราเลยวันนี้เนี่ยนะคะทีนี้ขอกลับมาดูว่าการที่เราต้องออกมาอยู่ตรงนี้เพื่อค้านนโยบาย การเปิดคาสิโน หรือค้านนโยบาย การเปิดออนไลน์คาสิโนซึ่งมันจะตามมาเป็นระบบเนี่ยใครเป็นคนออกแบบ จับมาเลยตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยออกไปล่อนอยู่ข้างนอกสิบเจ็ดปีเพราะหนีคดี และอยู่ดีๆ กลับมาประเทศไทยทำไมคำถามของดิฉันเข้มข้นนะคะวันนี้ ขอถามดังๆ ใครเป็นคนออกแบบ ให้คุณทักษิณกลับมา และเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใดๆเลย ได้รับพระราชทานลดโทษอีกเจ็ดปี นะคะ เหลือหนึ่งปี เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเคยเกิดในต่างประเทศไม่ว่าเกิดในเกาหลีใต้ ปัก กึนเฮลูกปักจุงฮีเป็นประธานาธิบดีติดคุกและมีการลดหย่อนเมื่อเธอปฏิบัติตัวดี หรือเนลสันแมนเดลา ประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้ติดคุกยี่สิบสามปีออกมาหรือประธานาธิบดีโอบาซันโจของไนจีเรียหรืออีกหลายประเทศ นะคะคุณทักษิณมาก็โอเค ว่าได้รับพระราชทาน ลดโทษเพราะ Head of State หรือ หัวหน้าหรือประธานประเทศ นะคะผู้นำประเทศคือพระมหากษัตริย์ ก็ชอบที่ท่านจะพระราชทาน ลดโทษได้แต่ คุณทักษิณได้ยอมเข้ามาสู่กระบวนการแล้วถูกไหมคะ แล้วไม่ปฏิบัติตาม วันนี้ก็กระอักกระอ่วนเท่ากับว่า สิ่งที่เราบ่นกันหรือเราพูดกันว่าคุณทักษิณไม่ปฏิบัติตามคือ เขียนในนั้นว่าจะกลับมาและไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองจะกลับมาเลี้ยงหลานไม่ยุ่งกับการเมืองทั้งสิ้นแต่การที่ปรากฏเราเห็นชัดไม่ต้องไปซ้ำเติมหรือไม่ต้องไปนั่นเลยนะคะเราก็เห็นชัดอยู่แล้วว่า ออกมาคุณทักษิณกลับเข้ามาจัดการรัฐบาลตั้งรัฐบาลเอาลูกสาวคนเล็กเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี นะคะคนอื่นเนี่ยเป็นตัวหลอกทั้งนั้น เมื่อเอาลูกสาวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นลูกสาวคนสุดท้องที่ผู้นำทั่วโลกถามอีฉันว่า คนเนี้ย your prime minister เนี่ยเป็น the youngest daughter of ทักษิณใช่หรือไม่เราบอกใช่ ทุกคนเนี่ยเขามองด้วยความกังวลว่าประเทศไทยกำลังทำอะไรอยู่ ยอมได้ยังไง ตรงนี้นะคะ ทีนี้ในกระบวนการของการเข้าสู่อำนาจเนี่ยเขาทำได้เพราะมันไปโหวตกันในรัฐสภา นะคะ เอาที่สองแล้วนะคะหนึ่งทักษิณเข้ามาจากสิบเจ็ดปี อันที่สองเอาลูกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี และลูกซึ่งเป็นคน ลูกคนเล็กซึ่งไม่รู้อะไรเลยในชีวิต อันที่สามเอาน้องสาวกลับมาจำได้ไหมคะคุณทักษิณประกาศว่าจะเอาน้องสาวที่ชื่อยิ่งลักษณ์เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีภาษาอังกฤษเรียก Oust Prime Minister แปลว่านายกรัฐมนตรีที่ถูกขับไล่ออกไป นะคะ บอกว่าจะเอาน้องสาวกลับเข้ามาในเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนหน้าใช่ไหม เห็นไหมคะ step ที่สามอันนี้แหละค่ะดิฉันถามคำถามว่าใครเป็นคนออกแบบ ตัวนี้ ทีนี้มาดูนโยบายเรื่องทุกเรื่องตั้งแต่คุณแพทองธารเข้ามาเป็นนโยบายและการบริหารงานที่ทำลายประเทศทุกมิติ นะคะถามว่าทำลายอะไรบ้าง ขอดูเขาทำลายระบอบของประเทศไทยซึ่งเราหันไปมองทางนี้เราจะเห็นธงชาติไทยสามสีธงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ทุกประเทศเนี่ยเขาถือมากเรื่องของธงชาติ นะคะใครไปทำลายธงชาติผิดกฎหมายนะคะธงชาติเนี่ยสะท้อนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถามว่านโยบายการบริหารของคุณแพทองธารทำลายชาติอย่างไร วันนี้ชาติไทยถูกผู้คนมองอย่างกังขาว่าประเทศไทยหมดสิ้นแล้วเหรอถึงต้องเอาเด็กขึ้นมาเป็นบริหารประเทศ อันที่หนึ่งนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเติบโตมาอย่างมีศักดิ์ศรีไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครด้วย พระ พระปรีชาของในหลวงตั้งแต่รัชกาลที่สี่ที่ห้านะคะแล้วเราสามารถอยู่รอดแล้วก็อยู่รอดอย่างดีด้วยตรงนี้นะคะแต่วันนี้เนี่ยคนเริ่มกังขาแล้วว่า ชาติไทยอยู่ในปากเหวนะคะแม้แต่ประเทศใหญ่ๆอย่างจีนซึ่งเป็นเหมือนพี่น้องกันกับเราเนี่ยนะคะก็ถามแล้วล่ะว่าถ้าท่านสังเกตเวลาที่ช่วงนี้เข้าไปต่างประเทศเยอะ สายตาเนี่ยมันปิดกันไม่ได้มันสะท้อนหัวใจ เพราะฉะนั้นผู้นำที่จับมือกับเด็กเมื่อวันซืนจะได้เห็นว่าสายตาเขามองด้วยอาการสมเพชเวทนา เรียนไม่อยากพูดเรื่องการแต่งกายเพราะเธอจงใจไม่ใช่เรื่องแฟชั่นละ วันนี้เธอจงใจทำลายด้วยตรงนั้นมีคำถามคนตอบเข้ามาเอ่อเพจดิฉันก็ไม่เลยเหมือนกันว่า เขาอยากเป็นข่าวทุกวันด้วยการแต่งตัวบ้าๆบอๆเพื่อให้พวกคนนู้นคนนี้ลงข่าวดิฉันว่าไม่ใช่แค่นั้นมันมากกว่านั้น นะคะ ทีนี้เรื่องของศาสนาท่านอธิบายความไม่ได้เพราะศาสนาพุทธสอนให้ผู้คนเป็นคนดีและก็เรื่อง แม้กระทั่งศีลห้าเห็นไหมคะการพนันเป็น เป็นบาปทั้งนั้นเลย แล้วทำไมถึงเอาเรื่องการพนันเข้ามาทั้งๆที่ไม่มีในนโยบายตอนหาเสียงแล้วบอกว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนเตรียมเข้าครม.ก็เดือดร้อนพวกเราต้องมามามาห้อมห้อมล้อม ทำเนียบรัฐบาลว่าเอาลองเข้าดูสิเขาก็บอกว่ายังไม่เลิกนะชะลอไว้ก่อน นะคะเพราะนั้นเรื่องของศาสนาเนี่ยเราจะได้เห็นเลยนะคะก็ด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่สิบ เราถึงได้สมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้ ถูกไหมคะท่านเป็นพระสายปฏิบัติและเป็นพระอาจารย์ สอนเรื่องของสมาธิและปัญญา นะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งคือเรื่องระบบกษัตริย์ เราจะได้เห็นเลยว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ให้ความสำคัญกับระบบกษัตริย์พยายามทำลายใช่ไหมคะเห็นเช่นหนึ่งเวลาเดินก็เดินเสมอตีตนเสมอหรือว่าเวลาออกงานเนี่ยนะคะก็ นั่งเสมอ กับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในรัฐบาลใดๆแต่มาเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เขาจงใจ นะคะทีนี้มาดูเรื่องของ ระบอบเนี่ยประเทศไทยเนี่ยปกครองด้วยสามระบอบก็คือระบอบนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนิติบัญญัติเนี่ยก็คือรัฐสภาเห็นไหมคะ นายกไม่เคยเข้าไปตอบกระทู้ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นไม่ให้ความสำคัญกับรัฐสภาเลย นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า เธอคงตอบไม่ได้ด้วยนะคะเข้าไปก็นั่งหลับมั่งแป๊บๆออกมาอันนี้ก็คือระบบรัฐสภาก็แค่ลงคะแนนเพื่อให้ได้นายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารเท่านั้นเองนะคะทีนี้ระบบบริหารได้เห็นเลยว่ารัฐบาลเละเทะอยู่ทุกวันนี้ตอบไม่ได้เลยว่า หนึ่งร้อยวันมอนิเตอร์แล้วก็ไม่มีเห็นอะไรเป็นสาระหกเดือนแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นสาระจากรัฐบาลนี้นะคะเรายังคงต้องน้ำไหลไฟไฟสะดวก ทาง เป็นยังไงคะ ค่าไฟก็แพงทุกอย่างนะคะไม่ได้เป็นไปตามที่สัญญาไว้เลยทีนี้ตุลาการเรื่องนี้สำคัญระบบยุติธรรมของประเทศนะคะก็เห็นเลยว่าตั้งแต่พ่อก็ทำลายระบบถูกไหมคะชั้นสิบสี่ลูกก็ทำลายระบบกระบวนการยุติธรรมและที่เห็นชัดมากคือเรื่องของความมั่นคงไม่เคยปรากฏนะคะที่ประเทศไทยถูกท้าทายโดยเพื่อนบ้านเท่ารัฐบาลนี้ เห็นไหมคะ เขมรมาชักธงไทยออกจากชายแดนนะคะ ปราสาทตาเมือนธมมาร้องเพลงเขมรอยู่ในเขตประเทศไทย นะคะ ประมงไทยถูกจับในน่านน้ำไทยบอกว่ารุก กับพม่า ถามว่ารัฐบาลไทยมีคณะรัฐมนตรีทำอะไรกันอยู่ วันนี้ ถนนพระรามสอง ถล่มอีกแล้วมีคนตาย นะคะเราก็ยังหาอีกหลายคนไม่เจอ ปัญหามันเกิดจากคอร์รัปชัน นะคะ ลองไปค้นเบื้องลึกได้น้องๆ ทีมข่าวส่งข้อมูลเข้ามาว่าพี่ครับถนนมหากาพย์เอาอีกแล้วมันมีอีกหลายอันนะคะซึ่งมันจะพาดพิงโยงไปถึงรัฐบาลซึ่งคนเป็นรัฐมนตรีหน้าเดิมหน้าเดียวกันตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่มาจนกระทั่งปัจจุบัน คุณต้องรับผิดชอบนะคะ ทีนี้มาดูว่าการทำลายที่ว่าเนี่ยนะคะเศรษฐกิจสังคมการเมืองวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจคือสินค้าเกษตรทุกตัวหัวดิ่งหมด ข้าวเหลือ หกพัน นะคะรัฐบาลก็ด่าทอชาวนา แล้วก็ รัฐมนตรีคลังซึ่งดูแลเรื่องการเงินก็ตั้งเป้าอย่างเดียวเลยจะปลด ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะที่คัดค้านการเอาเงินมาเอาเงินคงคลังมาใช้โดยไม่มีระเบียบวินัยเพราะมันถึงมันเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ดังนั้นเรื่องของการระบบการเงินเรื่องของแบงก์เรื่องการเกษตรทั้งหมดซึ่งเป็นสินค้าหัวใจหลักของประเทศไทยทีนี้เรื่องสังคมเนี่ยนโยบายเรื่องคาสิโนเนี่ยเป็นนโยบายที่ทำลายความมั่นคงทางสังคมของสังคมไทยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้คนทั่วประเทศไทยไม่มีใครเห็นด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนค้านเพียงแต่ว่ามีคำถามว่าเอ๊ะค้านแล้วทำไมไม่ออกมาเนี่ยนะคนเข้าใจเลยและยิ่งเศรษฐกิจยามนี้ทุกคนต้องทำมาหากินทุกคนต้องทำหน้าที่คนแต่ว่าเท่าที่ดิฉันเจอนะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยเลยกับนโยบายเรื่องคาสิโนขอให้กำลังใจนะเป็นเรื่องจริงไม่ได้มาพูดไอ้นี่กันนะคะ ทีนี้เรื่องการเมืองเนี่ยสำคัญมากคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำลายทุกมิติดิฉันใช้คำว่าทำลายนะคะ ทั้งเรื่องของเรื่องของในประเทศจะสังเกตได้เลยว่า พฤติกรรมของเธอเนี่ยไม่ปกติไม่อยู่กับร่องกับรอยเหตุเกิดวิกฤตภาคใต้เธอไปภาคเหนือเหตุเกิดภาคเหนือเธอลงภาคใต้ นะคะตั้มก็มาถลุบตลอดเนี่ยนะคะบางทีมันไม่ใช่เรื่องขำละมันเป็นเรื่องที่เธอจงใจแล้วเวลาเธอเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะคะดิฉัน เอ่อเราก็เดินทาง ห้าหกสิบ ประเทศเหมือนกันแล้วก็รู้จัก เอ่อค่อนข้างเยอะเก็บทุกเม็ดได้เห็นเลยว่า ไม่มีเลยเรื่องของดิปโลแมตหรือเรื่องของ โปรโตคอลมันหมายถึงหนึ่งเนี่ย ศักดิ์ศรีของประเทศอยู่ตรงนี้อยู่ตรงผู้นำเวลาไปพบกันนะคะเขาจะมี agenda หมายถึงวาระ เธอไม่เคยเคารพวาระอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะกระชาก มือของผู้นำหลายประเทศโดยฉันจะถ่ายเซลฟี่อ่ะ อันเนี้ยคนที่อยู่รอบด้านหมายถึงรัฐมนตรีซึ่งแก่ๆทางนั้นเนี่ยนะคะผ่านประสบการณ์ร้อนหนาวมาทำไมไม่เตือน เพราะมันเรื่องของ ของศักดิ์ศรีประเทศไทยนะคะ ทีนี้ เรื่องสำคัญ วันนี้พูดเรื่องเดียวเลยคือนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธาร เขาตั้งใจเอาคนนี้ขึ้นมาเพื่อทำลายประเทศไทย นะคะ คือข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้อะไร ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แล้วถามว่าแล้วประชาชนไทยอีกจำนวนมากรู้สึกยังไง ไม่ใช่แค่พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่หรือไม่ใช่แค่พวกเราที่ฟังอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้คนไทยเนี่ยเจ็บในหัวอก ว่าประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เป็นคำที่ไม่ว่าจะผู้คนที่เป็นศาสตราจารย์ไม่ว่าผู้คนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีหรือไม่ว่าผู้คนที่เคยอยู่ในตำแหน่งที่เป็นไปทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองพูดอย่างนี้ทุกคนว่า ไม่ต้อง รู้อะไรก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึงบอกอันนี้คือ ความตั้งใจของคนเป็นพ่อ นะคะจะบอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่ใช่เขาจงใจงานนี้บอกนะคะเขาจงใจ นะคะ เขาเดินทางไปต่างประเทศเยอะ จงใจไปเพื่อทำลายศักดิ์ศรีประเทศไทยไม่มีด้านบวกแม้แต่อย่างเดียวดิฉันยกตัวอย่าง งานที่ไม่เชิญ แต่ไป เช่นล่าสุดไปเยอรมนีเขาไม่ได้เชิญนะคะ ไป นะ เยอรมนีเนี่ยก็มีทีมที่เยอรมนีเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ นายกไม่ได้ไม่ได้มีวาระงานของนายกที่พึงจะไปแต่ไปแต่สิ่งที่เขาเชิญเชิญผู้นำประเทศเธอไม่ไป เช่น ประชุมที่สหประชาชาติที่นิวยอร์กเธอไม่ไป เธอควรจะต้องไปไม่ไป ประชุมเอเปกที่นั่งของตัวแทนประเทศไทยผู้นำรัฐบาลไทยว่างค่ะ ไปแต่ไม่ไม่เข้า นะคะเพราะฉะนั้นที่เขาเชิญไม่ไปที่เขาไม่เชิญไป อันนี้นะคะถามว่า เป็นความตั้งใจ บางคนก็ให้ให้คำอธิบายดีว่าเธอยังเด็กไม่ใช่ค่ะอายุสามสิบแปดมีลูกสองมีผัวหนึ่ง เนี่ยนะคะ ไม่เด็กแล้ว เขาต้องรู้อะไรเป็นอะไร เธอเรียนรัฐศาสตร์นะที่จุฬาจะเรียนมั่งไม่เรียนมั่งหรือจะเข้าเข้าไปแบบที่โกงก็แล้วแต่ ไปเรียนต่อปริญญาโทที่อังกฤษดิฉันก็เรียนอังกฤษนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปะทะกันได้แล้วเรียนมากกว่า นะคะ ทีนี้เนี่ย อีกอันหนึ่งคือเรื่องของการแต่งกายก็จงใจอันนี้ขอพูดนิดหนึ่งคือที่ประเด็นเรื่องทูตภูฏานเนี่ยเป็นความสูญเสียมากเป็นความตั้งใจที่เธอจงใจจริงๆเพราะภาพมันจะสะท้อนมาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณมาลิศ กับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอพรหมินทร์สองคนเนี่ยแต่งกายเต็มระเบียบเป๊ะ แต่นายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลนุ่งกางเกงขาก๊วยมานะคะ เอ่อ ใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อเสื้อเชิ้ตสไตล์ฮาวายธรรมดามาแล้วก็มาสายด้วย นะคะอันนี้เป็นความจงใจเนื่องจากว่าวาระงานเนี่ยมันจะกำหนดเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ทีนี้ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะวันนี้ตั้งใจ มากเลยเพื่อที่จะ ย้ำพวกเราทั้งที่นี่และในในในต่างในต่างจังหวัดหรือที่บ้านด้วยนะคะว่าณวันนี้เนี่ยเรากำลังเผชิญหน้ากับคนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเพื่อทำลายประเทศไทย งานซึ่งหน้าของเราข้างหน้าเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เรื่องของการคัดค้านคาสิโนทั้งทั้งคาสิโนที่เป็นอยู่ใน Entertainment Complex หรือว่าคาสิโนออนไลน์แต่เรากำลังเจอกับทีมที่เข้ามาเพื่อทำให้ประเทศไทยย่อยยับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอมไม่ได้ใช่ไหมคะ ภารกิจของเราเนี่ยยังอยู่อีกเยอะค่ะแล้วมันจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะขณะนี้เนี่ยปัญหาเรื่องความมั่นคงเราโดนกัดเซาะหมดแล้วยังมีมากกว่านี้นะคะยังมีมากกว่านี้เรื่องของการต่างประเทศวันนี้มันรัดนิ้วมือเดียวและขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็อยากให้จับตาดูว่าคนที่ดูแลเรื่องความมั่นคงคือใครคือทหารใช่ไหมคะเรามีทหารบกเรืออากาศซึ่งมีภาวะที่เข้มแข็งมากรักษาประเทศมาตลอดแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลส่งคนไปดูแลคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นอดีตทหารป่าเหมือนอย่างพวกเราที่เคยเข้าป่ากันเนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยว่ารัฐมนตรีว่าการกลาโหมสั่งให้อยู่ในที่ตั้งในขณะที่การรุกคืบของทหารกัมพูชาเข้ามาในเขตไทยแล้วหรือว่าทหารพม่าก็เข้ามาในเขตตรงนี้ค่ะอยากให้จับตาดูให้ดีกับรัฐบาลชุดนี้นะคะขอสรุปท้ายว่าใจนะคะอย่าไปกังวลกับสิ่งที่บอกว่าโอ๊ยเอาอีกแล้วนายกแต่งตัวอย่างนั้นอีกแล้ววันนี้ทำอะไรเละเทะอีกแล้วขอให้มุ่งมั่นอยู่ในประเด็นที่ว่าเขาตั้งใจมาทำลายทำร้ายประเทศไทยเพราะฉะนั้นขอให้มั่นคงและมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในเวลานี้มันจำเป็นต้องทำแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยแม้จะไม่ได้ออกมากินนอนกับพวกเราตรงนี้เขาพร้อมจะให้ความร่วมมือกับเราอย่างเต็มที่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ